กูกล้าฟังดิแล้วมึงจะวิ่งทำไมอะน้อง
ให้เขาฆ่าก่อน
ผมต้องดูน้องก่อนมันต้องใช้เวลาในการดูว่าน้องมีปัญหาอะไรตอนนี้น้องติดเรื่องของการวิ่งไวเยอะเกินไปนะครับเคลื่อนที่เยอะเกินไปนะ บางอย่างที่มันไม่จำเป็นต้องไปทำอ่ะอย่างกระโดดฟันเมื่อกี้เห็นปะ วางเป้าอ่ะเราจะรู้ถ้าเราเล่นมาขนาดนี้เราจะรู้ว่าการยิงแบบไหนแม่งเลยหัวเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะปรับเรื่องของการเคลื่อนที่ก่อนน้องเคลื่อนที่เยอะเกินไปเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะปรับเรื่องนี้ได้โดยการที่เราไม่ให้น้องโอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ให้อยู่กับผมนะ X นะครับหรือว่า EXP xpension นะครับหัวแคน EXP นะครับแล้วก็เป็นโค้ชทีม Nigma Galaxy อยู่นะฮะตอนนี้เป็นทีมอยู่ใน Pro League แล้วก็อาจจะได้เจอกันในซีซั่นที่ 8 นะครับแล้วก็วันนี้นะครับถือว่าเป็นคอนเทนต์สำคัญมากๆนะครับผมรับน้องหนึ่งคนเข้าสู่ทีม Nigma นะครับก็เป็นน้องที่มีประสบการณ์พอสมควรนะครับใน ห้องซ้อมแล้วก็ในลีกทั่วไปนะครับแต่ว่าประสบการณ์ในลีกสูงสุดยังไม่มีนะครับนี่น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับเผื่อน้องๆที่กำลังมีปัญหาเรื่องของการทำทีมอยู่นะครับก็สามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปเพิ่มเติมได้นะครับวันนี้นะครับผมจะมาเพิ่มเติมน้องที่เพิ่งรับเข้ามาเอาพูดตรงๆเลยก็อาจจะเป็นน้องที่เคยอยู่มาก่อนแล้วก็มีปัญหากับผมแต่ว่าก็มาคุยแล้วนะครับแต่ว่าผมก็เสียดายในเรื่องของพื้นฐานการเล่นของน้องเนาะพื้นฐานการเล่นของน้องดีอยู่แล้วผมก็เลยให้โอกาสได้น้องเข้ามาเทสอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะเพิ่มเติมเรื่องของพื้นฐานการเล่นในระดับลีกสูงสุดเนาะเพราะว่าผมให้น้องไปลงห้องซ้อมมาแล้วแล้วก็ได้เห็นการเล่นหลายๆอย่างแล้วและเห็นหลายๆข้อที่น้องต้องปรับด่วนๆเลยเพราะว่า ถ้าไม่ปรับตอนนี้นะครับเดี๋ยวน้องจะชินกับการเล่นแบบเดิมเดี๋ยวน้องจะคิดว่าการเล่นแบบนั้นมันถูกต้องแล้วมันดีแล้วนะครับมันไม่ใช่นะครับมันอาจจะดีในความคิดของน้องแต่ว่า ในการทำทีมในการเล่นเป็นทีมยังไม่ดีพอเพราะงั้นวันนี้ผมจะมา ปรับน้องสดๆเลยนะครับผมเดี๋ยวดูว่าน้องจะต้องปรับอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวต้องขอดูก่อนการเล่นของน้องเป็นยังไงนะครับสดๆเลยนะอันนี้คือผมไม่ได้เตรียมกับน้องนะอันนี้น้องไม่รู้ว่าผมทำคลิปนะผมจะเรียกน้องเข้ามา Discord แล้วก็แชร์จอแล้วก็ เข้าโซนให้ดูแล้วผมจะดูว่า น้องเล่นเป็นยังไงบ้างน้องมีปัญหาอะไรบ้างแล้วจะแก้ตรงไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมจะไปแก้น้องคนนี้เดี๋ยวดูว่าน้องคนนี้ผมจะต้องปรับอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูกัน โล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 
ครับพี่
แชร์จอหน่อยเร็ว เล่นปกติเลยตอนนี้คือ ฮูก้าเล่นแบบที่เราเล่นก่อนเลยตอนนี้
โอเคพี่
ทุกคนเดี๋ยวดู ผมต้องดูน้องก่อนมันต้องใช้เวลาในการดูว่าน้องมีปัญหาอะไรตอนนี้ สิ่งแรกเลยที่ผมเห็นน้องติดเรื่องของการวิ่งไวเยอะเกินไปนะครับเคลื่อนที่เยอะเกินไปนะ บางอย่างที่มันไม่จำเป็นต้องไปทำอ่ะอย่างกระโดดฟันเมื่อกี้เห็นปะ ไม่รู้ไปทำติดในแรงหรือว่าดูใครมาอาจจะเป็นเพราะความเท่แต่ว่ามัน ไม่ได้นะ เห็นไหมดูกระโดดควง จังหวะกระโดดเนี่ยมันเสียเวลาไปแล้ววิสองวิอ่ะทุกคนกว่าจะได้ยิงอ่ะ มันไม่ได้อ่ะถ้าเจอกับ ทีมระดับแนวหน้าหรือว่าทีมใหญ่ๆในลีกเนี่ยคือ จังหวะโดดอาจจะตายได้เลยนะ แล้วก็วางเป้าไม่ คือการเล่นระยะประชิดของน้องเมื่อกี้นี้เห็นไหมจังหวะที่โดดเนี่ยมันมีจังหวะที่แบบ damage ไม่โดนตัวเลยแปลว่าน้องโดดสุ่มสุ่มสุ่มสี่สุ่มห้าโดยที่แบบไม่ได้วางเป้ามาก่อน มันเป็นการ เล่นระยะประชิดที่ค่อนข้างจะ ลัดขั้นตอนมันจะมีขั้นตอน1 2 3อยู่นะครับ ดูดิไหมกระโดดยิง ระยะในการยิงปืนก็ใช้ไม่ถูก หมายถึงว่าระยะเนี่ยคนอยู่ไกลๆเนี่ยแต่ใช้ลูกซองอ่ะเห็นไหมมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคือถ้ามองลึกๆเข้าไปเนี่ยมันจะเห็น เพราะว่าพี่ปรับน้องชุดเก่ามาก่อนไงก็เลยเห็นว่าเอ้ยแบบนี้มันไม่ได้ ในเรื่องของการใช้ปืนนี่อันนี้ก็สำคัญนะ ระยะไกลก็ต้องใช้ปืนกลหนัก ส่วนระยะใกล้ก็ใช้ลูกซองใช้ปืนระยะประชิด ต้องจัดระเบียบให้ถูกว่า ประมาณไหน ที่ต้องใช้ปืนยิงไกลปืนยิงใกล้นะครับ อย่างเงี้ยไม่ได้กระโดดยิงโดยที่ ลัดขั้นตอนเดี๋ยวผมจะเริ่มปรับน้องนะ มันปรับยากนะ คนที่เล่นมาแบบเล่น Free Fire แบบนี้มาแบบเขาเรียกอะไร เล่นมาแบบเป็นปีอ่ะน้องๆมันปรับยากเพราะงั้นเวลาปรับเราต้องทำให้น้องเคยชินก่อนเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะปรับเรื่องของการเคลื่อนที่ก่อนน้องเคลื่อนที่เยอะเกินไปเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะปรับเรื่องนี้ได้โดยการที่เราไม่ให้น้องกดปุ่มวิ่งไวอ่ะ จะปรับทีละข้อนะครับ ฮัลโหล อ่ะ
ครับพี่
ผู้กล้าฟังพี่นะ เรามีหลายข้อที่ยังต้องปรับเดี๋ยวพี่จะพูดอธิบายสั้นๆให้เราเข้าใจง่ายๆหนึ่ง
ครับ
เรื่องของระยะในการยิง เรายังเลือกปืนไม่ถูกเลยว่าระยะใกล้ควรใช้ปืนอะไรพี่เห็นระยะไกลเนี่ยเรายังใช้ปืนลูกซองยิงอยู่เลย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆเพราะงั้นอันเนี้ยเราต้อง ค่อยๆปรับอ่ะเรื่องที่สองอย่างกระโดดฟันเมื่อกี้เห็นปะ มันไม่จำเป็นนะ
เนี่ยนะครับ
มันไม่จำเป็นเลยแล้วก็อย่าไปหาทำในห้องซ้อมหรือว่าในแข่งนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเรื่องของ reflex ก็เราโอเคอยู่ แล้วก็เรื่องที่สามเรื่องของการเคลื่อนที่เราเคลื่อนที่เยอะเกินไปไม่มีเล่นเหลี่ยมเลย โดดวัดอย่างเดียว เรื่องที่สี่เรื่องของการเล่นระยะประชิดเนี่ยเรื่องของการวางเป้าเนี่ย อย่างที่บอกเราลัดขั้นตอนบางช็อตที่เรากระโดดไปเนี่ยมันไม่มี damage เป้าไม่ได้เข้าตัวคู่ต่อสู้ วางเป้าอ่ะเราจะรู้ถ้าเราเล่นมาขนาดนี้เราจะรู้ว่าการยิงแบบไหนแม่งเลยหัวถ้ามันยิงหัวไม่ได้ก็ยิงติดตัวไปเลยยังดีกว่ายิงเลยหัวนะ
ครับ
ไอเดี๋ยวหยุดก่อนเดี๋ยวเพิ่งเล่น ปล่อยตัวตายเลย อันดับแรกนะ
โอเค
เกิดตรงไหนเล่นโซนนั้น สองอย่ากดวิ่งไว กูกล้าฟังดิแล้วมึงจะวิ่งทำไมอ่ะน้อง
ให้เขาฆ่าก่อนพี่
อ่ะเกิดตรงไหนเล่นตรงนั้น
โอเคครับ
ห้ามกดวิ่งไว แล้วก็ห้ามกระโดด เพราะว่าพี่เห็นเองกระโดดหมุนตัวกว่าแม่งจะยิงได้ กว่าเท้าจะถึงพื้นกว่าจะยิง2 วิ 3 วิแล้ว เล่นยากนะเห็นไหมถ้าไม่กดวิ่งไวอ่ะ
ใช่ครับ
มันต้องปรับตัวนะเองต้องเล่นอย่างนี้นะ ห้ามกระโดดห้ามวิ่งไวตายไม่เป็นไรในโซนอ่ะตอนเนี้ย แต่อย่าทำผิดขั้นตอนเวลาชาร์จเวลาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเห็นไหมทำไมเลยหัวว่า ลองยิงแบบไม่เลยหัวดิเอาไม่เลยหัว แต่ไม่เข้าหัวไม่เป็นไรแต่ต้องเข้าตัว
โอเคครับ
แต่ไม่เลยหัวตอนนี้ปรับเรื่องนี้ด่วนๆเลย วางกลางตัวก็พอไม่ต้องแบบวางหน้าอกถึงหัว เนี่ยไม่ต้องรู้ดิ เนี่ยไม่ต้องรู้ดิถ้าไม่เข้าหัวถ้าเรายิงเข้าตัวพี่เชื่อว่าเราทำได้อยู่แล้วแต่เราไม่ทำ เฮ้ยน่ะเห็นไหม ระยะอะไรใช้ปืนอะไร น้อง โชคดีมากเลยนะปกติถ้าเป็น ชุดหลักทำช่วงแรกๆนะ เนี่ยคูก้ามึงยังใช้ระยะไม่ปืนไม่ถูกเลย ถ้าเป็นช่วงแรกเขามีทำโทษนะอันนี้ถือว่าเองมาในช่วงที่มันแบบ มันไม่ได้ตึงขนาดนั้นนะ ไม่โดดดิน้อง
ครับ
มันเล่นยากก็ต้องเล่นอ่ะต้องเล่นแบบไม่โดดให้ได้ก่อนตอนเนี้ย เดี๋ยวค่อยไปกระโดดเล่นแบบไม่กระโดดให้ได้ก่อนห้ามกระโดดเลยห้ามวิ่งไว เล่นโล่งๆนี่แหละเกิดตรงโล่งๆก็เล่นโล่งๆเลย เวลาไปสโคปยิงคนอื่นอ่ะ ต้องเราดูซ้ายดิว่าซ้ายขวามันเขาจะยิงหรือเปล่าอย่าไปสโคปนานวิเดียวก็พอแล้ว ไม่กระโดด ไม่ยิงเลยหัว จับระยะให้ถูก ทุกคนเราจะแก้เผ็ดน้องนะตอนนี้น้องติดหนักก็คือเรื่องของการเคลื่อนที่เยอะเยอะมากเยอะจนแบบไม่จำเป็น มันจะทำให้บางทีเวลาเพื่อนคบอยู่ด้านหลังอ่ะน้องจะวิ่งทะลุออกไปปาดหน้าไอ้วอเราหน้าไอ้วอตัวเองแล้วก็ให้ฝั่งตัวโคฟของเขาเนี่ยยิงได้เพราะงั้น ต้องลดการเคลื่อนที่ของน้องก่อนโดยการที่ไปให้วิ่งไวนะครับส่วนเรื่องของการกระโดด ต้องห้ามก่อนเพราะว่าจะช่วยในเรื่องของมีสมาธิในการวางเป้าเพิ่มขึ้นก่อนนะต้องรู้ก่อนว่าการจะยิง damage ให้ติดตัวเขาเนี่ยมันต้องวางเป้าก่อนจะไม่ต้องลัดขั้นตอนโดยการที่แบบ โดดไปแล้วยิงเลยอันนั้นผิดนะโดดไปต้องมองก่อนวางเป้าก่อนในช่วงของมองกับหรือวางเป้าเนี่ยมันเป็นเสี้ยววิเท่านั้นต้องทำก่อนแล้วค่อยยิง จะไม่มีการโดดไปแล้วยิงเลย โดดไปแล้วยิงเลยมันเป็นการปิดเกมที่ไวก็จริงแต่ว่ามีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะ ยิงไม่โดนใครเลยยิงไม่โดน damage ไม่เป็น damage เลยเพราะว่าเราไม่ได้วางเป้าเพราะงั้นเอาช้าแต่ชัวร์ผมอยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ เริ่มจากพื้นฐานตรงนี้ก่อนช้าๆก่อนเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องเนี่ยจะหักห้ามใจตัวเองได้หรือเปล่านะโดยการที่ห้ามกระโดดนี่วางเป้าไม่ถูก รีบรีบยิงเกินไปใช่ไหมน้องยังติดเรื่องนี้ ผมต้องให้น้องซ้อมแบบนี้ประมาณ1 เดือน ถึงจะชินเอาจริงๆต้อง1 เดือนเลยนะถึงจะให้กระโดดได้ การที่ไม่ให้กระโดดแล้วก็ เห็นไหมจังหวะเมื่อกี้เนี่ยที่เขากระโดดมาเรายิงเขาตายได้เลย ไม่จำเป็นต้องไปกระโดด หักและยิงและน้องจะมีสมาธิในการโฟกัสในการวางเป้าหรือว่าการยิงคนมากขึ้นทำให้เหลี่ยมของน้องดีขึ้นนะครับแต่ว่าต้องเริ่มทำอย่างเงี้ยประมาณสักเดือนหนึ่งก่อนผมเชื่อว่าอย่างต่ำ ต้อง1 เดือนห้ามกระโดดเล่นแรงหรือว่าไป stream ก็แล้วแต่ ถ้าจังหวะที่มันไม่ควรจะกระโดดห้ามกระโดดเพราะว่าน้องติดเล่นแบบเดิมมาแบบนานมากหลายปีเพราะงั้น ทุกคนจะต้องปรับพื้นฐานให้เหมือนกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวมันมีเทคนิคสำคัญอยู่ที่จะ ทำให้น้องเหลี่ยมดีขึ้น แต่ต้องเอาเรื่องนี้ให้ได้ก่อน ไอตอนเนี้ยมันก็หลายเรื่องแล้วนะเอาจริงๆตอนแรกที่น้องดูอาจจะแบบเป็นการเล่นที่มันโอเคนะกระโดดยิง เล่นไวตั้งไอ้วอลไว มันใช้ไม่ได้ในลีกสูงสุดนะมันใช้ไม่ได้กับทีมใหญ่นะครับทีมใหญ่เราต้อง คิดวิเคราะห์นะครับช่วยกันคิดช่วยกันวิเคราะห์แล้วก็เวลาเล่นเนี่ยมันต้องละเอียดนะครับ ต้องดูว่าเอ้ยค้ำหรือถอยจะบุกหรือจะตีหรือจะอะไรยังไง มันต้องสื่อสารกันแล้วก็พื้นฐานทุกคนต้องดีเหมือนกันหมด เนี่ยยังมีเลยหัวเพราะงั้นเนี่ยน้องต้องแก้หลายเรื่อง ยังยิงเลยหัวอยู่เลย มันมีวิธียิงให้แบบถ้าไม่เข้าหัวต้องติดตัว มันต้องเป็นอย่างนั้น เนี่ยยังมีเลยหัวอยู่ แต่ว่ามันเยอะเกินตอนนี้ผมจะให้น้องแก้เรื่อง หลักๆเลยเรื่องของการเคลื่อนที่เยอะเกินไปโดยที่ไม่จำเป็น สองเรื่องของการวางเป้าวันนี้จะเอาแค่2เรื่องนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาติดตามเรื่อยๆว่าน้องจะพัฒนาได้ถึงไหนนะครับ วางเป้านานเกินไปเนี่ยสโคปนานเกินไปมันต้องระวังซ้ายระวังขวาเห็นไหม คือเราสามารถ มองในโซนเนี่ยให้เป็นสนามซ้อมหรือว่าสนามแข่งจริงๆได้เลยนะ มันจะได้ประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์เนี่ยอยู่ที่ตัวน้องๆเลยว่าน้องลงมาเล่นห้องโซนอย่างเงี้ยน้องคิดยังไง เห็นไหมน้องเริ่มมีสมาธิในการวางเป้าเพิ่มขึ้นแล้ว เนี่ย มันอึดอัดนะ เวลาเล่นโดยการที่ไม่สามารถกดวิ่งไวได้อะมันอึดอัดเพราะงั้น เวลาแข่งจริงๆเวลาเจอไฟท์จริงๆมันก็จะรู้สึกอึดอัดเหมือนกันนะมันจะรู้สึกว่าทำอะไรไม่ถูกเพราะงั้นอันนี้ถือว่าเป็นการฝึก จิตใจตัวเองด้วย ถ้ามันอึดอัดเนี่ยเราจะผ่านมันไปได้ยังไงเดี๋ยวน้องจะเจอปัญหาของน้องเองแล้วเดี๋ยว น้องก็จะเห็น ทางออกว่ามันควรจะแก้ยังไงนะครับ เมื่อไหร่ที่น้องๆถามเข้ามาพี่ ทำยังไงให้ทีมเก่งทีมตึงผมก็ยังพูดเสมอว่าการที่จะมีทีมที่ดีหรือว่าทีมที่ไฟท์เก่งๆไฟท์ดุๆหนึ่งเลย สิ่งเดียวเลยคือทุกคน4คนต้องเก่ง ต้องเก่ง แต่ว่าเราต้องไปแตกยอดนะไอ้คำว่าเก่งเนี่ยมันมีอะไรบ้างพื้นฐานการวางเป้าพื้นฐานในการหลบพื้นฐานในการยิง พื้นฐานในการหาพื้นที่เล่นต่างๆนานาแล้วก็ในเรื่องของระบบการเล่นเป็นทีม เวลาแบบเจอ fight แบบนี้เจอ fight 3-1เล่นยังไง เวลาเลือดเหลือน้อยทำยังไงมันแตกยอด มาจากคำว่าทุกคนต้องเก่งแต่มันเยอะมากเพราะงั้น เราต้องมันก็เป็นการบ้านของกัปตันทีมหรือถ้าเรามีโค้ชก็เป็นการบ้านของโค้ชของทีมเราเนาะว่า เราจะทำให้ผู้เล่นของเราเนี่ยเป็นแบบนั้นได้ยังไง ถ้าเป็นได้พี่เชื่อเลยว่าดีขึ้นแน่นอน 100% ก็อย่างแรกเลยเราต้องดูคนในทีมเราก่อนว่าเขามีปัญหาอะไร อย่างปัญหาของน้องคนนี้ไม่มีปัญหาเรื่องของปุ่มตั้งค่านะบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของปุ่มตั้งค่าก็ต้องไปแก้เรื่องนั้นก่อนว่า จะตั้งค่ายังไงให้มันไม่มีปัญหาอย่างอาจจะกดไอ้วอลไม่ติด อาจจะเป็นเรื่องพื้นฐานเรื่องของการตั้งค่าอยู่ไปแก้เรื่องนั้นก่อน หลังจากนั้นพอได้ ถ้าน้องได้ปุ่มตั้งค่าที่มันไม่ต้องปรับบ่อยแล้วอ่ะค่อยเอามาปรับเรื่องพวกนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะงั้นแก้ไปทีละปัญหาแล้วทุกคน ไม่มีใครเก่งตั้งแต่เริ่มเพราะงั้น ต้องค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับนะเนี่ยน้องยังมีในจังหวะที่แบบระยะ ไกลก็ยังใช้ลูกซองอยู่อันเนี้ย เดี๋ยวพี่ต้องจี้ ถ้าทำ1ครั้ง2ครั้งโดยปกติแล้วพี่จะดุดันไม่เกรงใจใคร จะด่าแบบด่าหนักแล้วก็ซ่อมหนัก มันต้องทำให้หนักๆเพราะว่าน้องจะได้ไม่ทำอีก นะครับ มันก็เพื่อตัวน้องนะอันนี้พี่บอกไว้เลยว่าเพื่อตัวน้องเอง พี่ไม่ได้เก่งแต่พี่เข้าใจวิธีการเล่นเพราะว่าพี่ดู ดิวดูคาราเมลดูสต็อปดูฟิลซ้อมทุกวันเมื่อก่อนแชร์จอ4จอปุ๊บดูซ้อมทุกวันก่อนมีลีกพี่จะให้ซ้อมแชร์จอตลอดนะครับช่วงนี้เป็นช่วงพักก็เลยอาจต้องปล่อยให้น้องซ้อมปกติไปนะครับเพราะว่าน้องมีพื้นฐานที่ดีกันอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวส่วนน้องคูก้าเนี่ยอาจจะต้อง แชร์จอให้พี่ดูทุกรอบที่ซ้อม พี่ก็ให้โอกาสลงห้องซ้อมเรื่อยๆเพื่อได้นำสิ่งที่น้องแก้ตอนนี้เนี่ยเอาไปลองใช้ดูว่าเวลาเจอสถานการณ์จริงๆอ่ะน้องเปลี่ยนไปหรือยังหรือว่ายังกลับไปเล่นแบบเดิม เดี๋ยวต้องรอดูนะครับผมว่าน้องพัฒนาหรือเปล่าผมเชื่อเลยว่าน่าจะไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนอาจจะติดการเล่นแบบเดิมอยู่ ผมก็วางแผนไว้ว่าประมาณเดือนหนึ่ง น้องน่าจะดีขึ้นภายใน1เดือนก็ประมาณนี้ทุกคนผมเชื่อว่าคลิปนี้ มีประโยชน์ต่อหลายๆคนนะครับเพราะงั้น ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะถ้าคลิปนี้ปัง ก็จะมีเทคนิคลับเทคนิคหนึ่งที่ ผมจะเอามาแชร์ถ้าอยากให้เพื่อนคนไหนเก่งขึ้นหรือพัฒนาขึ้นสำหรับคนที่มีปัญหาอยู่แชร์ไปให้เขานะครับแล้วก็อย่าลืมบอกเขาให้กดไลค์กดแชร์พี่ด้วยพี่มีเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งสำคัญมากๆที่จะทำให้น้องแบบ พัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยแต่ว่าเทคนิคนั้นพี่อาจจะต้องขอสงวนสิทธิ์ที่ยังจะไม่ทำ ลงให้นะครับ จริงๆเทคนิคตรงนี้ที่พี่พูดไปทั้งหมดในเรื่องของการปรับน้องคนนี้เนี่ยมันก็เยอะมากนะ มันเยอะมากเลยนะมันสำคัญมากเลยนะ แค่น้องเข้าใจในสิ่งที่พี่พูดและเอาไปทำเนี่ยพี่บอกเลยว่ามันเปลี่ยนน้องคนนั้นเยอะมากๆแต่อย่างที่พี่บอกว่ายังมีอีกเทคนิคหนึ่งที่สำคัญมากๆนะ ในเรื่องของการทำทีมการเล่นเป็นทีมให้มันดีขึ้น พี่จะแชร์ก็ต่อเมื่อคลิปนี้มันปังแล้วคลิปนี้ปังปุ๊บเดี๋ยวมาทำคลิปนั้นให้นะครับผมโอเคครับตอนนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ อย่าลืมนะไปติดตามไลฟ์สดได้ที่ TikTok exp.channel แล้วก็ทางหน้าของแฟนเพจนะครับผม stream ทุกวันนะประมาณ 2 ทุ่มนะครับ exp เว้นวรรค channel นะครับ YouTube ก็เหมือนกันนะครับฝากด้วยฝากกดติดตามฝากไปดูไลฟ์สดด้วยนะฮะไลฟ์สดก็จะมี test รับ clan บ้างอะไรบ้างเก็บแต้มดัน clan บ้างอะไรบ้างนะครับประมาณนี้นะครับโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
เฮ้ย เชี่ยกูกล้าเอาเกิน
Killing spree.
ตกใจเลย โดนลั่น บึกบัก